สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH CHANNEL ทุกท่านนะครับผม EP นี้เป็น EP พิเศษเลยนะครับ เรา น้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมเชียงใหม่แล้ว
เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่น้ำท่วมแล้วเนาะครับผมเนี่ยฮะพาแฟนๆมาชมบรรยากาศเนาะใน
วัน
ขณะที่นะฮะน้ำท่วมเมืองเชียงใหม่นะครับ
ใน ใช่
ตรงนี้เราอยู่ที่สะพานนวรัตน์นะครับผม
น้ำสูงมากประมาณ4
เนี่ยครับ
เมตร 60เนาะ
ตอนนี้ 4เมตร 60ครับผมก็ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนละ
ประมาณ
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 3 ตุลานะครับ
อ่ะ
ดูปริมาณน้ำข้างหลังเรานะครับผม
เยอะมาก
เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้น้ำก็หลากเข้าท่วม
หลายพื้นที่
หลาย ๆพื้นที่แล้วนะในเชียงใหม่ อย่างช้างคานนะครับ ถนนเชียงใหม่ลำพูนนะครับแถววอร์มอัพริเวอร์ไซด์
ไปเรียบร้อย
ไม่ใช่วอร์มอัพไม่ใช่วอร์มอัพ
ไม่ไม่ไม่นี่กูดวิวกูดวิว
อะไรนะกู๊ดวิวครับกู๊ดวิวแล้วก็ริเวอร์ไซด์ก็
ไปเรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แล้วก็สถานที่หลาย ๆ ที่ของเชียงใหม่ก็
ในบาซ่าก็ไปแล้ว
ครับในบาซ่าก็น้ำขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาฝากแฟนๆนะครับ บันทึกไว้เป็นความทรงจำเนาะวันหลังได้กลับมาเปิดดูนะครับเนี่ยฮะ โอ้เราไม่เห็นภาพแบบนี้มา 11 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2554 นะครับ
ใช่ แต่ตอนนั้น 54
โอเคครับผม ตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสะพานนวรัตน์เนาะสะพาน
ใช่
สำคัญสะพานหลักของจังหวัดเชียงใหม่ ดูปริมาณน้ำนะครับ
มันมาไวมากอ่ะ
อี กนิดเดียวก็ <laughs> จะถึงพื้นสะพานแล้วดูดิฮะนะฮะมันมายังตั้งแต่เมื่อ2 วันที่แล้วยังแบบ2 เมตรกว่าๆยังห่างเยอะมากนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ มาเร็วมาแรงมากตั้งแต่เมื่อวานเนาะเนี่ยฮะเราดู
ใช่
มวลน้ำก้อนใหญ่
น่ะอันนั้นหัวเหล็กอะ
นะครับ ครับ ถ้าเชียงใหม่ท่วมอย่างนี้คือ
หัวเหล็กนี่อือหือ
พี่น้องชาวกรุงเทพนี่
เตรียมเลย
เตรียมตัวรับมือไว้ครับนะฮะเราด้วยความเป็นห่วงเนาะเพราะว่าเชียงใหม่ไม่ท่วมแบบนี้มานานละเป็น 10 กว่าปีละ
สิบ สิบปีละ
ครับผมนะฮะอันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อเนาะ
ใช่
ครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น
ประชาชนมาดูกัน
งานตลาดนัดย่อมๆนะครับ
ปอยย่อมย่อม
คนก็นะฮะแวะเวียนมาดูน้ำท่วมเนาะครับผม อันนี้ก็เก็บบรรยากาศตอนน้ำท่วมให้ดู นะฮะทุกคนก็ นะครับตื่นตัวตื่นเต้นเนาะครับผมหลายคนก็มาดูระดับน้ำว่าจะท่วมถึงบ้านตัวเองหรือเปล่านะครับ แต่ก็เนี่ย ก็ไม่ขาดแคลนนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหาร มาขายอยู่นะฮะ ในอะไรภาวะภัยเนี่ย เราก็ยังเห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่เนาะครับผมนะฮะตรงนี้มันจะเป็นจุด จุดที่เขาเรียกว่าจุด P1 เนาะจุดที่
อ่า
สำหรับไว้รายงานระดับน้ำที่ผ่านเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
รายงานระดับน้ำ แล้วเขาเนี่ยเขาก็จะมีธงแดงขึ้น
เนี่ย ตอนนี้คือวิกฤตแล้วนะครับ
คือวิกฤตธงแดง
วิกฤตแล้วก็จะมีธงแดงแบบเนี้ย เห็นไหมฮะธงแดงเนี่ยมาติดปักว่ามันเกินระดับวิกฤตละท่วมละครับผมนะฮะ
วิกฤตแล้วท่วมแล้ว
ธงแดงเนี่ยก็กรมชลประทานเนาะเป็นผู้เอามา
ใช่เป็นคนเอามา
นะฮะนี่ทหา
ติด มีรถทหารไปช่วยแล้ว
รก็เริ่มเข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่แล้วนะครับ นี่อันนี้ก็คือเครื่องวัดระดับน้ำเนาะ
ดียังตะกี้เขากำลังซ่อมอยู่
เนี่ย ก็กำลังซ่อมอยู่นะฮะแต่ เนี่ยฮะ
นี่ไงอันนี้รถยิง
อันนี้ก็เป็นเครื่องวัดระดับน้ำ เนาะแล้วก็จะเดินเดินไปดู นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นถนนเชียงใหม่ลำพูนเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันจะเป็นถนนที่เลาะ
เชื่อมหลายๆที่
แม่น้ำปิงไปเรื่อยๆจนถึงเกือบถึงลำพูนเนี่ยฮะนะฮะมันก็จะขึ้นมา ตอนเนี้ยความจริงแล้วเนี่ย ไอ้ น้ำในลำน้ำเนี่ยมันสูงกว่าตลิ่งไอ้พนังกั้นน้ำแล้ว
อ่า
แต่พนังมันเป็นคอนกรีตมันก็เลยไม่ข้ามมา
อ่า
มันข้ามมายังไม่ได้นะครับ
มันก็ค่อยๆแน่ดูสิก็ออกมานะ
นะ มันก็ไหลออกมาอัน
เออค่อยๆค่อยๆออกมานะนี่เหมือนน้ำตกแล้วเนี่ย
นี้ไหลออกมาจา กต้นไม้นะครับ ก็คือ ไหลออกมาจากรากต้นไม้ นะฮะเราดูนะฮะ นะครับ ดูนี่เทียบให้ดู
ความแรง
ด้านนอกกับด้านในนะครับ เนี่ยปริมาณน้ำมันสูงกว่าตลิ่งแล้ว
ใช่
เนี่ย หลายๆคนก็ เราไม่เห็นภาพนี้มานานละ
ถูก
หลายสิบปี11 ปีตั้งแต่ปี 2554
เป็นปี แต่เรายืนอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันจะลงไปยังไง
เนี่ย ครับ เนาะ คือตรงนั้นเนี่ยรถเล็กไปไม่ได้ละ
อ่า
ครับ ถ้า วันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์มาเราก็ไม่กล้าไป เรากลัวดับ
ใช่
แล้วลำบากเลยนะฮะเนี่ยก็ ชมภาพบรรยากาศเดี๋ยวพาแฟนๆไปจุดอื่นต่อนะครับนี่บันทึกไว้เป็นความทรงจำ
นะ
นะครั้งหนึ่ง นี่อันนี้โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนก็
อันนี้ก็โรงเรียนเชียงใหม่คริสต์
เสียวๆอยู่นะครับปี54ท่วมเนาะแต่ตอนนี้
ท่วมเข้าไปในโรงเรียนเลย
ยังไม่ถึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อครับ
ใช่
นะครับอันนี้ก็คือเป็นเครื่องที่โชว์ระดับน้ำเนาะแต่ตอนนี้มัน error ครับน้ำมันมาเยอะเกินเครื่องรับไม่ไหวนะครับมันก็เดี๋ยว
ทำงานไม่ทัน
น้องๆเขาก็พยายามที่แก้ไขอยู่นะครับผมเนี่ยตอนนี้คือ 4.65 นะครับ เนี่ย 4.65 นะครับในขณะนี้เนาะ ซึ่งแนวโน้มมันก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะตอนนี้ นะครับที่ทำมาจุดนี้ก็ได้
มันก็เกือบจะ70เหมือนกันแล้วนะ
ใช่ครับมันยังทรงตัวอยู่ 4.6 นะฮะ 4.6 4.65 อะไรประมาณเนี้ย
6แล้ว 65เออ
นะ
เกือบจะขึ้น7 ละ
ตัวนี้ก็เป็นตัววัด โอ้ยถ้ามันถึง 5.5 นี้ บ้านเราจะเหลือไหมวะ
เหลือสิบ้านเราคนละฝั่งเออบ้านเราสูงอยู่
เนาะบ้านเราสูง ถ้าบ้านเราสองคนท่วมนี้ก็คือเชียงใหม่มิดหัวแน่นอน ครับ
ไม่เหลือแล้ว
เราอยู่บนดอยกันใช่ไหม
เราอยู่บนดอย
<laughs> โอเคนะครับไปดูจุดอื่นกันต่อครับผม เนี่ยครับตรงนี้ก็ เรามาอีกจุดหนึ่งเนาะเป็นย่านไนท์บาซ่านะครับ ไนท์บาซ่าเนี่ยเมื่อน้ำปิง ขึ้นสูงเนี่ยก็จะหลากเข้าท่วมแบบนี้แทบทุกครั้งเลยนะครับเนี่ย นะครับ ย่านไนท์บาซ่าเนาะ แต่ปีนี้ก็ถือว่าท่วมไม่เยอะนะพี่สองเนาะ
ใช่
ถ้าทุกทีเนี่ย <laughs> มันจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ครับเอาบรรยากาศมาให้ชม
แต่มันก็ยาวไปถึงนู้นเลยนะ
มันยาวครับถนนช้างคานนี่ก็โดนตลอดแหละ
เออ
เนาะ มันจะสุดไปนู่นแหละฮะสุด หลายกิโลอยู่เนาะ
โอ้เกือบถึงแยกไฟแดงนู้นอ่ะ
ถนนช้างคานเนี่ย ใช่ ใช่แล้วฮะเดินไปดูก่อนนี่
แล้วก็เลาะฟุตบาทไป
นะครับ ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีชั้นใต้ดินพี่สอง
มันจะท่วมไหมอ่ะ
ขอ งในบาซ่าเ
ปกติมันถ้ามันท่วมเยอะๆนี่มันขึ้นมาเลย
ราไปดู เนี่ยเขา
โอ้
สูบน้ำออกมาละ
ถ้าอุ้ยอย่ากลัว
เดี๋ยวก่อน เราไปดูนะฮะแต่ปกติก็ ช่วงหลังเนี่ย มันก็
ไม่เข้าเนาะ
ไม่เข้านะฮะเข้าบางจุด
แต่ว่าจะเข้าหน่อยๆแล้วคนก็เริ่มหยุด
แต่ว่า ช่วงหลังเนี่ยชั้นใต้ดินก็ไม่ค่อยมีร้านค้าแล้วที่ว่าช่วงมันเงียบๆเนี่ยเนาะ
อ๋อ
นี่ฮะ อ๋อนี่นะครับเป็น บรรยากาศย่านในบัสซ่านะครับ
เราลองเดินไปทางนู้นอีกนิดนึงไหม
ไปอีกนิดนะครับ ตอนนี้หลายหน่วยงานเนาะปภ.ป้องกัน
อ๋อ
ไฟ
ไปช่วยเหลือละ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ลงมานะครับมีหน่วยงานทหารเนาะ หน่วยงานทหารนะครับ มีหลายๆคนมานะครับ อันนี้ขบวนผู้ว่าหรือเปล่าพี่สอง
โอ้
ขบวนผู้ว่าหรือเปล่ารถคันนี้เหมือนรถผู้ว่า3332เนี่ย
เออใช่แล้วมั้ง
เขาคงลงพื้นที่ไปดูครับเห็นข้างหน้ามัน มีรถเว็บ อยู่ข้างหน้านะฮะ นี่ ก็
ใช่แหละ
ลงไปบรรเทาสาธารณภัยกัน นะครับ นี่เป็นภาพเราไม่เห็นมานานแล้วเชียงใหม่ปีนี้แต่ปีนี้ยอมรับว่าน้ำมันเยอะจริงๆ
ใช่หลากหลายที่ อันนี้ไม่ใช่โนรูแล้วมั้ง
มันก็เป็น
ส่วนหนึ่งส่วนหางนิดๆนะ
มันเป็นมรสุมด้วยแหละ โนรูนี่ก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่าก็
ปนกันไป
น่าจะเป็นแบบ มรสุมอะช่วงนี้มันก็ยังเป็นหน้าฝนอยู่ไงพี่สอง
อืม
เนาะแล้วปี54เราก็ท่วมประมาณช่วงนี้แหละกันยาตุลานี่แหละ
นะ
ช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับ นี่แล้วก็เก็บบรรยากาศให้พี่แฟนๆชมนะครับ เนาะบรรยากาศ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง ของเชียงใหม่ นะครับ เนี่ยตรงจุดนี้น้ำเริ่มสูงแล้วนะ
ดูดิดูรถล้อรถแดงอ่ะ
ดูล้อรถแดงฮะมันไปครึ่งล้อแล้วเนาะ
ใช่
เนี่ย
โอ้เอารถเครื่องมานี่ลำบากละ
เดี๋ยวเราต้องไปทางอื่นแล้วพี่สองเรามาทางนี้ต่อไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า พื้นที่มันจะลาดต่ำลงไปเรื่อยๆเนาะ แล้วตรงถนนช้างคานตรงฝั่งด้านนู้นเนี่ยด้านสุดนู้นเนี่ยมันจะต่ำที่สุด เนี่ยฮะ
ดูล้อเนี่ยดูตรงเนี้ยล้ออะ
ดู รถเก๋งนี่ไปครึ่งล้อแล้วนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์จริงๆถ้ามัน ไม่ถึงท่อไอเสียมันก็ไม่เป็นไรหรอก
เราก็เสี่ยงนะ
แต่เราก็ save รถเราเนาะ
เออ
เนี่ยฮะ โอ้
ระวังนะ
นะครับเป็นบรรยากาศเนาะ อันนี้เรา มาถ่าย
แรกค่ะ
ทำไมจะต้องขับเร็วขนาดนั้นเบาๆก็ได้โอ้ยเห็นว่ารถสูงแล้วก็เหยียบเอาเหยียบเอา เบาๆเบาๆเนี่ยรีบไปไหน
เบาได้เบา
คือเนี่ยในภาวะแบบนี้คนที่มันแบบ ไม่คิดหน้าคิดหลังมันก็แบบเป็นคนอย่างนี้เนาะแล้วมันไม่คิดว่ามันจะกระเด็นเข้าบ้านอะไรชาวบ้านหรือเปล่า
ใช่
ขับเร็วกันจังวะ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น
นี่มาอยู่
แยก
ฝั่งนี้นี่
เนี่ย ตรงนี้น้ำเยอะเลยเนาะ
โอ้
เนี่ยนะครับ โอ้ นะโอ้รถออฟโรดนี่สบายเลยพี่สอง
มีอย่างนี้สักคันนะ
ชิวโอ้โห ไปได้หมดเลย ภาพสั่นหน่อยนะครับเพราะว่า อันนี้ใช้มือถือถ่าย ไม่ได้เอาโกโปรมา เรา ฉุกเฉินจริงๆครับ นะฮะอันนี้เป็นแยก เดี๋ยวดู โอ้แต่ทางนี้ ทางฝั่งนี้ไม่ท่วมพี่สอง
หรือว่าถ้าเราออกอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่ท่วม ฝั่งนี้ไม่ถึง ฝั่งนี้ยังไม่ขึ้น
อ๋อโอเครอดอยู่งั้นเดี๋ยวเรามาได้
แต่ตรงนี้ เนี่ยสูงว่ะ อุ้ย เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศย่าน ในบาซ่าเนาะ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวตามเราไปดูจุดอื่นต่อนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น บริเวณแยกสำคัญอีกแห่งหนึ่งเนาะก็คือแยกแสงตะวันนะครับ
ใช่
ครับจากในบาซ่าเนี่ย
ที่เราบอกให้ดูมากินยักษ์แดงก็คือตรงนี้แหละ
ใช่ ก็ตรงมาเนาะก็คือเป็นบริเวณนี้นะครับ ส่วนตรงไปนู่นเนี่ยก็ ถนน
อ่าไป
ไปนู่นนะฮะ ก็ศรีดอนชัยนั่นแหละครับ
เออ
ก็ไปน้ำปิงมันน้ำปิงมันจะอยู่ทางนู้นนะครับ
อ่า
เนี่ยมันก็จะมาจากทางนู้นนะครับ ทางนู้นก็ไปขัวเหล็กไปอะไรเนี่ยครับก็ไม่เหลือแล้ว
ไปแล้วคนเล็กอยู่ตรงปินปินตะกี้ละ
<laughs> ไปแล้วนะครับ ครับน้องน้ำก็ได้ล้อมคุณไว้หมดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อครับ ตรงนี้นะครับถ้าตรงไปตรงนู้นนะจะเป็นถนนช้างคานนะครับแล้วก็บริเวณตรง เลยไปตรงนี้ประมาณ2 กิโลนะครับหมู่บ้านตรงนั้นเนี่ยคืออ่วมแล้วฮะ ได้ยินข่าวมาว่าประมาณครึ่งเอวครับ เนาะปีนี้ก็ถือว่า เป็นปีที่หนักหนาสาหัสสำหรับเชียงใหม่เหมือนกันนะฮะ เนี่ยรถปภ.รถกู้ภัยรถ ทหารก็มุ่งไปทางนั้นเพื่อไปช่วยเหลือนะครับ